โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมSunkunGนะ แหมรุ่นมานานแล้วเนี่ย ตั้งห้าสามทุ่มแล้ว โอ้โห รอมาตั้งแต่หกโมงเชื่อเปล่า รอมาตั้งแต่หกโมงเพื่อจะได้เล่นมินิเกมนี้ แล้วก็เล่นไปทุ่มหนึ่งนะครับ นะฮะ ที่จริงแต่ว่า โปรแกรมอัดหายกูก็พูดคนเดียวมาตั้งนาน ทำไมเถื่อนอย่างนี้วะเฮ้ย ซึ่งแล้วไอ้ตอนนั้นมันก็แหลกด้วยไง โปรแกรมอัดของผมก็อาจจะหายได้นะฮะ ใครแม่งต่อว่าโคตรเร็วเลย อุ้ย แดก เออ นั่นแหละเพื่อนดีมากดีมาก โอเค ตอนนี้เล่นกันอยู่สี่คนนะฮะ มี เอ่อ ถ้าใครแบบไม่เลือกทีมเราก็จัดทีมไปอ่ะนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะไปทุบ เดี๋ยวผมจะไปเกรียนเตียงคนอื่นเลยแล้วกัน ไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะ ไปแล้วโว้ย นี่โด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 ว้าวว้าว ว้าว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  เฮ้ยมีเหล็กอยู่สามอันไม่ได้หรอก เอาไม่ให้ผมไปไปให้ผมไปครับ เอ้ยโอ้โหแม่งจังหวะลูกลานดีมากนะมึง โอ้พวกมึงไม่รู้เลยเนี่ยว่าทีมกรีนแอบอะ ฮะพวกมึงนี่เลวกันมาก เลวกันมากเลยนะเลวกันทั่วหน้า ดูเหมือนว่าจะมีแต่คนเล็งแต่สีเราอะครับ เตียงเราก็เกือบโดนทุบแล้วเนี่ย แหลกแบบรัวๆ ตอนนี้ยังดีนะเนี่ยเล่นแล้วไม่แหลก <laughs> ยังห่วงเล่นแล้วไม่แหลกอีกเลยอ้าว สี yellow โดนทุบโดยสีเขียวโอ้โหสีเขียวอึดว่ะ สีเขียวคือสี ที่เราไปบุกมาเมื่อตะกี้นะฮะ เป็นสีอันแข็งแกร่งมากนะอันแรงกล้ามาก มีพลังในการทำลายล้างดาวได้ทั้งดวงทุย เฮ้ยทุกคนสกัดพวกมันไว้สกัดมันไว้สกัดมันไว้เดี๋ยวฉันเป็นตัว support ให้เพื่อนมันห่วงโอเค เฮ้ยอีกคนอีกคนอีกคนอ๋ออีกคนไม่มาอีกคนไม่จู่โจม นี่นี่นี่ไงนี่แล้ว เออ ให้ทุกคนไป <laughs> เก็บเลยเก็บด่วนเก็บมันด่วนเก็บมันด่วนก่อนที่มันจะมาฐานเราเร็ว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 โอ้โห โอ้โหทีมสีแดงไม่โคตรอึดอะ โอ้ทีมสีแดงแม่ง แม่งตบสีสีเหลืองกับสีเขียวอ่ะโอ้โหแม่งเท่ว่ะทีมเราอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เกือบไปทั้ง ตอนนี้เกือบไปทั้งค่ายเลยครับเนี่ย เฮ้ยโอ้ยตกได้ไงวะกู โอ้มินิเกมนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก ตั้งแต่กูเห็นเพื่อนที่ แม่งมีแค่ stick อันเดียวนะคุณพูดท่านผู้ชมเชื่อป่ะแม่งมี stick แค่อันเดียวอะ แต่แม่งยังกล้าไปบุกฐานคนอื่นเนี่ยเออเท่ป่ะ เนี่ยแหละคนที่ผมควรเอาแบบเป็นแบบอย่าง ตู้ไว้เนี่ย เนี่ยแหละคนที่ผมควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับท่านผู้ชม โอ้ยดีบล็อกสปอร์ตให้ คุณตามมาไม่นนนอนใครมึงเก็บใครมึงเก็บมึงตายตาย ตาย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  ตายตายเอาตองกูคืนมาเอาตองกูคืนมา เอาตองกูคืนมาเอ้ยตองโอ้ตองฉัน ตองไปแล้วครับอืมโอ้ยโอ้โหเพื่อนเรามีดาบ โอ้ยมันไปบูอีก โอ้ยเพื่อนเราไปบูแล้ว มาดูสุภาพกันครับอ่าเพื่อนเราไม่ได้ชัยชนะ เพื่อนเรากับแพ้มันด้านด้านด้าน เอ้ยใครทุบครับใครทุบ เอ้ยพวกมึงทุบทำไมเนี่ยฮะ อ๋อมันจะวางเชดโอ้โหเป็นการป้องกันที่แน่นหนามากเพื่อน <laughs> โอ้กูยังทายเพื่อนบวกคนนั้นอยู่เลย <laughs> ปรากฏว่าสีเลสโดนทุบอ้าวชิปเป่งเลยนะ ชิปเป่งเลยนะ สีเลสโดนทุบนี่โอ้โหล็อกประตูไป ต้องบอกได้เลยว่าล็อกประตูนะ เราแบบนานดานๆเซ่อเชื่องเชื่อง เชื่องเชื่องดีโอ้ย ตืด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  เออสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตันตัน ล้าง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 กูรู้ล้างมาอ่ะเออใช่ใช่นั่นแหละ ทำดีมากเอ้ยมันตันมันตัน นี่ครับไปไหนไม่ได้ นี่ไง อ้าวที่ขุดตกลงไปด้วย คนที่ขุดตกลงไปด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ทีมเราการนั่งรับแบบแน่นหนามากโอ้ยเฮียโดซินเงินคิวไปกี่คนเลยนะ โอ้ยังไม่ได้เหล็กเลยเนี่ยพูดถึง ไปโดเหล็กแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไอ้สีน้ำเงินมาเฮ้ยไอ้สีน้ำเงินมันมา จะบวกอะครับจะบวกเลยครับจะบวกเลย สีเรามีความแข็งแกร่งเข้าใจ ฮะ นั่นแหละเอาโด ดีมากเพื่อนราชากันกอบกู้ เฮ้ย <laughs> ไปไหนวะเนี่ย โชคชีเวอร์โอ้โหเพื่อนเราแน่นหนามากเอาจริงๆนะแน่นหนามากพวกนาย สีเราต้องจัดไปสีหนึ่งอ้าวท้องท้อง นั่นวินโดว์ มึงต้องตาย ไอไอสีแดงมึงต้องตาย ไม่ว่าจะด้วยฝีมือใครทั้งนั้นแต่รู้อย่างเดียวคือมึงตั้งแต่ ฆ่ามัน ทุกคนบุกไปทุบเตียงมันบุกไปทุบเตียงมัน บุกไปทุบเตียงมันเดี๋ยวกู support ให้เฮียขาไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีแค่บล็อกอย่างเดียวก็สู้ไปแล้ว เออไอ โอ้มินิเกมนี้เป็นอะไรที่ฮามากโอ้ยเฮียขาพี่ไป โอ้โหทองก็ตาย คนที่มีทองก็ตายครับเลย แรงบล็อกแป๊บกู support ไว้ที่ฐานเนี่ยแหละดีที่สุด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  กูไม่รอบฐานเลยกู กูไม่รอบฐาน เนี่ยแหละการ เทพีสุดยอดที่จะไม่มีใครมาบุกได้ แตกเสื้อเลยปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย บล็อก อีกแอก และก็ดาบ แล้วที่เหลือแลกบล็อก เอาดาบพี่เป๋งดาบพอปะวะโอ้โหไม่พอมันต้องใช้แปดอัน เอ้ยไม่มีใครนะโอ้ติดติดกับดักพี่เป๋งมันจะค้าไปอีก <laughs> เอาสีน้ำเงินมาว่ะ หรือมันยังไม่มาวะอ๋อโอ้ คน โอ้โหอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ คนของเรา ทีมของเราทั้งหมด ได้ทำการ มีแต่ที่ขุด <laughs> ไม่มีอะไรบ้างเลยโอ้ทีมเราโหดทีมเราคิวสีน้ำเงินได้เลยนะแต่สีน้ำเงินก็คิวทีมเราได้นะ โอ้โหคิววายด้วยเอ้ยทอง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  อ่าคุณทองขอร้องคุณทองขอร้อง เจแดมเจแดมแทมเจแดมเจแดมแปม เก็บ มีธนูไหมเออมันต้องมีอยู่สิ โอ้ธนูต้องสิบบายก่อนแล้วแบบนี้ <laughs> ธนูต้องสิบบายก่อนเลยแบบนี้ แบบนี้นี่บอกเลยว่าบายถ้าธนูใช้สิบอัน โลกนี้มันโหดมากมาย ไม่มีอะไรจะทำใช่ไหม ได้งั้นมาฟาร์มทองกับฉัน โอ้ทุกคนทีมสีแดงแม่งยึดกลาง <laughs> โอ้ทีมสีแดงยึดกลางแม่งโหดกว่าเดิม เฮ้ยทองไม่ทองทองทองฉันอยากให้ได้ทองสิบจังเลย เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ มา งั้นพวกมึงก็มาเลย ถ้าพวกมึงเจ๋งอ่ะมึงมาเลย นี่ไงเรา เออแป๊บนึง โอ้พวกมึงรู้ได้ไงเนี่ยพวกมึงรู้ได้ไงเนี่ยพวกมึงรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โห ตาย ครับปิดนิดนึงโอ้ทีมสีเขียวโดนทุบไปโอ้โหชิบหายเหลือแค่ทีมสีบูโอ้ทีมสีบูมีสามพวกเรามีสี่ โอ้เจ๋ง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 เฮ้ยตรงนี้มีอะไรดาบโดคิงอ้าวแม่งโดก่อน มา โอ้เซิร์ฟเวอร์เริ่มแหลกเกลียวอ่ะ เอากลับไป เอาเราได้ดาบบูเสื้อผมเก็บโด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  เฮ้ย ไอคนนั้นบอกว่าโอ้ผมกูดูกูโดทองแค่สองชิ้นนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้ตอนนี้พวกเราแบบเตรียมกำลังพร้อมมากเลยนะเนี่ย เตรียมกำลังพร้อมมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะพุ่มในระบบสุริยะ จักรดาน เฮ้ยจักรดานมีด้วยเฮ้ย ไม่เหล็กมันโดไปแล้วชีสใกล้ พวกแม่งงงเลยเฮ้ยมันไปทำอะไรทานมันวะ จะคราฟบล็อกแลกไป เออไม่เข้าใจบ้างเลยอะครับเนี่ย ชุดเกาะเอาบริกหมดซักกู้ เฮ้ยเหล็กกูต้องได้นั่นแหละดีมากโอ้โหเล่นยาวเลยเนี่ยแบบนี้ เฮ้ยโอ้ ดูไม่ดีมาก อืมทองโอ้โหได้แค่อันเดียวดีใจปลื้มมากๆ ธนูแรกโคตรเยอะครับขอบอก ถ้าใครที่อยากได้ธนูจริงต้องอดทนครับ ไม่ได้อดทนธรรมดานะต้องแบบอดทนมากๆเลยอ่ะ ผมอ๋อนี่ไง ดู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  โอ้ มันสูงกูสูงด้วย มันสูงเราสูงด้วยครับมา สูงสุดเลยเนี่ยเอ้ยตายโอ้ดี ดีนะรอด อืม เฮ้ยกล้าเปล่า แมง แมง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม support อยู่ที่ฐานให้ไม่ต้องห่วง โอ้ยไอ้นี่แม่งก็ ไอ้นี่แม่งก็คุมฐานยังไม่ต้องห่วงเตียงขนาดนั้นก็ได้ นี่ทุกคนเคยเห็นเปล่า นี่คือการต่อแบบลัดเลาะ นี่อุลตร้าแมนเอ นี่ตืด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 โอเค เพื่อกันมันยิงธนูมาใส่ฐานเรานะครับ ไม่ได้หรอก เราต้องเตรียมตัวไว้ได้รับไว้ในสถานการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต่ออ้อมไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นแหละทำดีมากทุกคน แลกไว้อย่างนั้นแหละ มันไม่สามารถยิงก้าวข้ามหัวมาได้ ถ้ามันยิงก้าวข้ามหัวมาได้นะ ฉันไหว้เลย อ๋อ กูไหว้เลย เออ อยู่ในระยะตรงแล้ว เราสามารถต่อตรงได้ท่านผู้ชม เราจะต่อเข้าไปทางลึกๆของฐานมันนะครับ เนี่ยบล็อกบทมาหัน โอ้ไอ้นั่นมันก็ฟาร์มทองยังตรงนี้กูก็ตัดล้อกันจังนะฮะ โอ้โหมึงแปะอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไม่ก็ขุดทางอื่นได้นะผมว่า อีนี่เนนี่เนมี ฮิคาริ มา ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกว่า SunkunG แน่นอนครับจังหวะนี้ โอเคสี่สิบบล็อกพอได้อยู่เขาเรียกว่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้ดูเหมือนเพื่อนเรานี่ เริ่มแบบกำลังไม่หมดเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเพื่อนๆดู backup ข้างหลังฐานเราสิ อ่าพวกแม่งเริ่มต่อเหมือนกันครับ โอ้พวกมึงคิดว่าเนียนเหรอ ใส่ใส่คอร์สคอยใส่คอร์สสีแดงพวกมึงคิดว่าเนียนเหรอฮะ อืม อืม อะไรครับเจ๊ อ่ะผมต่อให้เลย ทุบป่ะ มา โอ้อย่าคิดว่ากูไม่มีบล็อกกูมี ไปเลย ลุยโอ้ย ขี้เป๋งขี้เป๋ง อ่า มันจะมาครับ มันจะมา ผมเตรียมแผนไว้แล้ว อ่า แผนของผมนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอด คือรอให้มันไปฐานเราครับ อ่า มันมาแล้ว ทุกคนครับ เตรียมพร้อมครับ มันมาแล้ว ทุกคน พร้อม พร้อมแล้วขอให้บอก มันต่อมานู่นใช่ไหม ได้ ถ้ามันต่อมานู่น ผมก็จะจัดให้ มา แม่งมีคนเฝ้าฐานด้วยนะ ก็ผมก็จะเฝ้าฐานแล้วกันนะ มา เรามันชาว ชาวไฟเยอร์อะ โอ้โห เพื่อนเราสู้ เพื่อนเราสู้ครับท่านผู้ชม โอ้ มันเหลือสอง อูรุโทลา อูรุโทลา เรียบร้อยทีมบูวินในอารีนาสอง พวกมันเหลือสอง เพื่อนหวังว่านาย พวกนายคง support ให้เราได้ ไก่ยา เอ้ย โอ้โห ตายเลยว่ะ โอ้แม่งเจ๋ง ตีแม่งเจ๋งเกินไปแล้ว เรียบร้อย สี่เหมือนเดิม สี่แต่ สี่แต่แจ๋วอ่ะพวกกูอะ เออ สี่แต่แจ๋วนะ อ่ะ ลากให้ แลกให้หมดเลย นี่ ทุกคน เปิดดูในกล่องสิ นั่นแหละ ทุกคนเอาไปเป็นของนะ อีกีริงดากี ไอเกนกูแลนไฟยา ไปแล้วโว้ย อูรุโทลามัม อูรุโทลามัม ชิบหาย อูรุโทลา อูรุโทลาม อูรุโทลา อิกิกินาอี อิกิริกาไฟยา โอ้ย ใครตบ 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 พ่อตาย อ้าว อย่างนี้แสดงว่าในเชสยังเหลือ แน่ เตรียมไว้แล้ว ไม่ต้องห่วง ทีมสีทีมสีน้ำเงินบอกโอ้โหแม่งแม่งแผนการแม่งโคตรโหด <laughs> โอ้โหแม่งโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรจะยอดเยี่ยม แผนการของผมเป็นไงแล้วให้ก็ให้เพื่อนไป support แทน เนาะ แผนนี้ขอตั้งชื่อว่า SunkunG มั่วอ่า เท่เปล่าแผนของเรา โอ้ทีมเรามีแต่ล่มๆอ่ะ ดูไม่เป็นทีมเลยนะทีมของพวกเราเนี่ย อืมดีมาก เอ้ยพวกแม่งไปว่ะพวกแม่งไปพวกแม่งไปกลับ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  ผมนี่รีบกลับผมนี่รีบกลับครับผม อ้าวเพื่อนนายกลับมาแล้วเหรอ โอ้โหแม่งอย่ามาว่ะ นั่นไงแม่งมานู่นแล้ว ครับดาบไว้มากๆเลยอัน ครับแค่แค่ครับแค่สี่อันมันมากตรงไหนวะเนี่ย นั่นไงมึงมาแล้ว ถ้ามึงมากูก็จะบอกว่า เรียกคำว่าอะไรนะ มามันมานู่นแล้ว ไม่เป็นไร นะ เรียกว่ากูเล่นไฟเออ เฮือเฮือโอ้โหนี่มันการแข่งขันนานมากเลยเนี่ย พวกเรานี่แบบว่ายังไม่เสร็จกันเลยนะเนี่ย อูลูโทลามอูลูโทลาอูลูโทลามนั่นไม่ใช่ทีมเลสครับ ข้างบนนั้นอ่ะไม่ใช่ทีมเลสว้าวกูไปเอง โอ้มึงกากว่ะพวกมึงกากมาก โอ้มึงแค่หลบย้ายพวกนี้ไม่ได้อะโอ้กากว่ะ นี่พวกกูนี่ เฮ้ยพวกมึงรู้ได้ไงเนี่ยพวกมึงรู้ได้ไง พวกมึงรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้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 ยปล่อยมันไปเฮ้ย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 มึงสปอนตรงนี้เฮ้ยบายบายไอ้ชุดเกราะเหล็กไอ้เหล็กไอ้เหล็กมึงจะบวกเหรอไอ้เหล็กฮะ พี่เหล็กโอ้โหพี่เหล็กนี่ไม่ไว้อะไรให้ผมเลยมา ดาบดาบหมดหรือยังถ้าดาบหมดร้องไห้อะเอาไหมดาบนั่นแหละดีมาก อ้าวเสื้อไม่เสื้อโด เรามันนักเทพเราคือกูเลนไฟ เออทำไมเราไม่ต่อไปทางของพวกมันล่ะ เออโอ้โหแม่งการแข่งขันนี้นานมากครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่งโดนบูคิวอีกแล้วอ่ะ โอ้ย วันนี้เราจะชนะไหมเนี่ย อย่างน้อยก็เราก็โดนทุบเตียงอะฮะ เนี่ยแหละการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม กูฟาร์มของตรงนี้แหละ มา เด็กโคตรเยอะ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปทุบเตียง ทุย เตียงแม่งโดนทุบตั้งปีหนึ่งแล้ว มา ชุดเกราะ มีอะไรแลกด้วยเหล็กไหม ดาบล่ะ โอ้ ดาบนี่ผมบอกได้เลยครับว่ามีเพียบ เอาใย spider มาให้เยอะๆเลย มา spider กีฟ spider กีฟซูซูมิ เฮ้ย เพื่อนแม่งได้ฮานูกันแล้วว่ะ กูยังไม่ได้เลยนะ มีทองไหมเอา ขอทองหน่อยสิ อืม แต่สิ่งที่ไม่เรียกว่าฝัน ก็เกิดแก่เจ็บตายก็คล้ายกัน แต่สิ่งที่ เอ้ย รีบไป support ฐาน เข้าไปยัง เข้าไปยังแล้ว เอ้ย น่ารำคาญว่ะ นี่แหละ ทีมเราชนะแล้วครับ อ่ะเหลือคนเดียว ปิดฉากให้หน่อย เราสามมาทวงเวลาการทุบเตียงให้นายแล้ว เฮ้ย มันอยู่นั่น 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 เฮ้ย คุณ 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 คุณมันลงมา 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 กูสาต่อทางให้เนี่ย ต้องขอบคุณบุญบารมีกู นั่นแหละ ทุบมัน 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 นั่นแหละ เอา เอา เฮ้ย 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 มันไปได้ มันไปได้ โอ้ย มาด้วย อย่าไปนะ อย่าไปนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันปีนขึ้นไปเลย มีบล็อกไหม โอ้ มีบล็อกแค่บล็อกเดียวทำเพี้ยอะไรนะมึงวันนี้ เฮ้ย มันปีนขึ้นไป มันปีนขึ้นไปคนเดียวมึงยังซ่านะ คนเดียวมึงยังซ่านะ เฮ้ย นั่นแหละเลสขึ้นไป ขึ้นไปกระซวกเรียบร้อย โอ้โห โอ้เจ๊เคเจ๋งว่ะ โอ้ ค่าสิบตายร้อย <laughs> มันโหดไปไหนวะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ